ทุกคนครับสวัสดีช่วงเย็นๆนะฮะทุกคน วันนี้พามายืนอยู่ตรง ริมตลิ่งแม่น้ำปิงนะฮะหน้านี้นะฮะ คือน้ำไม่ขุ่นเหมือนหน้าฝนนะ ทุกคนบอกว่าโอ้โหแม่น้ำปิงทำไมขุ่นจังอะไรเงี้ยถ้าหน้าฝนนะขุ่นจริงทุกคน แล้วเนี่ยคือริมตลิ่งแถวเนี้ยคือน้ำมันลงเยอะเลยแล้วก็ มันซุดอะทุกคนตลิ่งเริ่มซุดอะ เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันก็แตกแล้วก็ร้าวไปหมดแล้วนะมันก็ซึมไปหมดแล้วนะแถวเนี้ย นะฮะมันก็ซึมไปหมดแล้วพิกัดตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะทุกคน นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะ ก็มี น้องๆมีคุณลุงอะไรต่างๆมาตกปลาอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ยน้ำลงสังเกตได้แบบ เยอะ น้ำลงเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยมีนกไปยืน หลายคนคงงงนะว่านกไปยืนอยู่กลางแม่น้ำได้ไงนะฮะดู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  เนี่ยทุกคน เนื่องจากว่ามันเป็นสันดอนตรงกลางนะทุกคน มันเป็นสันดอนตรงกลางก็คือ น้ำลดเยอะมากเลย นะฮะ น้ำลดเยอะมากเลยมันก็เคยมันก็เลยทำให้แบบเออพวก น้องๆนกๆอ่ะไปยืนอาบน้ำเล่นน้ำกันที่กลางแม่น้ำเลยนะทุกคน อืม แล้วก็มีกลุ่มน้องๆนะฮะสงสัยวันนี้ อ่าเป็นวันหยุดกันนะฮะเขาก็เลยแบบมาตกปลาตรงตอหม้อตรงนั้นทุกคนนะ มาเป็นแก๊งสนุกสนาน ส่วนตรงนี้ก็มีอีกนะฮะเห็นไหมเขาบัง ทำที่บังแดดบังอะไรของเขาไว้นะครับตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือเป็นตอหม้อกลางสะพานเลยนะทุกคนนะ นะฮะสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็มี คุณลุงนั่งตกปลาอยู่นะครับตรงนี้ นี่นะก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะของริมแม่น้ำปิงทุกคนวันนี้พามาเดินเล่นเนี่ยเห็นไหมมันทรุดทุกคนมันทรุดมันแตกมันร้าวหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ยทรุดแตกร้าวหมดเลยนะฮะเพราะว่าน้ำมันลงเยอะทุกคนน้ำมันลงเยอะแบบอีกไม่นานเขาก็คงได้ลอกกันแล้วอะครับผมดูลักษณะแล้วเนี่ยอืมใครมาทำอะไรมีธูปมีเทียนครับนั่นคือบรรยากาศยามเย็นนะฮะของสะพานข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะทุกคนนะพามาดูพามาเดินเล่นกันชิลๆนะครับเนี่ยเรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มาเป็นรอบเป็นรอบนะแล้วแบบนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนนะนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันที่เขาพานักท่องเที่ยวมาจากในเมืองอะครับเพื่อที่ว่าจะมาร้านอาหารแห่งเนี้ยทุกคนเรือมาส่งเป็นรอบๆแบบแบบเต็มทุกลำเต็มทุกลำเลยนะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะร้านอาหารแห่งนี้เขามี connection กับบริษัทขับเรือครับทุกคนเขาก็ได้นักท่องเที่ยวเขาก็มาส่งด้านนี้พอนักท่องเที่ยวมานั่งเขาก็สั่งอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแชร์กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะเป็นแบบธุรกิจแบบพันธมิตรนะฮะโอ้ดูน้องๆกลุ่มนี้สนุกสนานใหญ่เลยนะฮะทุกคนบรรยากาศยามเย็นแบบนั้นนะครับน่าเดินเล่นนะทุกคนน้ำพวกนี้ก็คือจะไหลเข้าไปทางตัวเมืองนะครับด้านทางตัวเมืองผ่านพวกกาดอะไรต่างๆกาดเมืองใหม่กาดรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรับนักท่องเที่ยวมานะครับมารับแล้วก็มาส่งแล้วก็มารับนักท่องเที่ยวเป็นรอบเป็นรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะฮะทุกคน พามาเดินเล่นตอนเย็นๆนะฮะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศ อัปเดตบ้านในแต่ละวันละวันให้ทุกคนดู แล้วก็ออกไปถ่ายนอกสถานที่บ้างนะฮะ ให้กับทุกคนได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ออกไปถ่ายบรรยากาศนอกสถานที่ หรือว่ามาชมบรรยากาศริมแม่น้ำปิงตอนเย็นๆด้วยกันนะฮะทุกคน โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ